สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับบีสมยงคาร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีก็มีรถเก๋งใหญ่นะคะ ลูกค้ามาแนะนำแล้วก็มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมนั่นเองนะคะ กับเจ้าคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็น TOYOTA Camry 2.0 G Extremo นะคะคันนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้รถปีคศ 2015 หรือว่าจดปีพศ 2559 นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ตัวรถก็จะเป็นตัวรถสีขาวเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะออปชั่นภายนอกและภายในตัวรถมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันเลย บอกเลยว่าคันนี้คือออปชั่นจัดเต็มมากๆ คันนี้เดี๋ยวเริ่มดูจากด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะมาพร้อมชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้ด้านหน้าก็จะมีสเกิร์ตด้วยนะคะ มีสเกิร์ตด้านหน้าแล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้า แล้วก็ที่สำคัญนะคะคันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะคะ2จุดเลยนะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีไฟหน้านะคะสำหรับคันนี้ไฟหน้าก็จะมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวด้านกระจังด้านหน้าเนาะก็จะเป็นสีเงินโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ด้านข้างตัวรถกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะมาพร้อมล้อแม็กเดิมโรงงานสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นตัวแม็กอลลอยนะคะ สีดำดำเงินนั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ก็จะเป็นแม็กโตโยต้าจากศูนย์โตโยต้าเดิมๆโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัวแม็กขนาดขอบ 17 นะคะ ขนาดตัวยางอยู่ที่ 215/55 R17 นั่นเองนะคะ ลูกค้า แล้วก็คันนี้นะคะที่กระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ จะมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกมาแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ก็คือ แต่งไฟเลี้ยวที่หูกระจกมาแล้วเรียบร้อยเดิมโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสำหรับคันนี้มาพร้อม ตัวชุดคิ้วนะคะ ชุดแต่งคิ้วใส่ให้แล้วรอบคันเลย แล้วก็จะมีตัว สีเงินโครเมียมนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือทั้งคันนั่นเองนะคะ ลูกค้า detail สวยๆเลย มาดูกันต่อที่มือเปิดประตูนะคะสำหรับคันนี้ก็มาพร้อมชุดแต่งมือเปิดประตูที่เป็นสีเงินโครเมียมแบบนี้เช่นกันนะคะ แล้วก็คันนี้มาพร้อมสเกิร์ตด้านข้างนะคะ มีสเกิร์ตใส่มาแล้วเรียบร้อยเดิมโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อที่ด้านหลังตัวรถของเราเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะสำหรับด้านหลังตัวรถของเรานะคะ ลูกค้าคันนี้ก็จะมาพร้อมสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ใส่มาแล้วเรียบร้อยเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าใส่สวยๆให้เลยสำหรับชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังนะคะคันนี้มีสเกิร์ตรอบคันนะคะ ลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญสำหรับคันนี้มาพร้อมเซ็นเซอร์ท้ายด้วยนะคะ ถึง 4 จุดเลยนะคะ ลูกค้า เซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะสำหรับคันนี้คือระบบความปลอดภัยสูงมากๆ มีกล้องถอยหลังด้วยนะคะ กล้องเดิมโรงงานเลยนะคะ มีกล้องหลังในตัวเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะก็จะมาพร้อมระบบกุญแจที่เป็นระบบกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะคะสำหรับกุญแจรีโมทก็สามารถสั่งการ ปลดล็อกรถนะคะหรือล็อกรถแล้วก็เปิดท้ายผ่านรีโมทแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่แค่จิ้มกดแช่แบบนี้เลยนะคะก็เปิดด้านหลังได้แบบง่ายๆสะดวกสบายมากๆถ้าเกิดว่าลูกค้าจะปิดก็ง่ายๆเลยนะคะแค่ปิดลงมาเฉยๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวไปชมออปชั่นภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาถึงภายในห้องโดยสารรถยนต์ของเรานะคะสำหรับคันนี้นะคะภายในห้องโดยสารก็จะ มาด้วยโทนสีดำนะคะลูกค้าแล้วก็จะมี detail เป็นลายไม้สีน้ำตาลเก๋ๆแบบนี้แทรกด้วยนะคะลูกค้าสำหรับตัวเบาะนะคะคันนี้ก็จะมาพร้อม ตัวเบาะหนังนะคะเป็นเบาะหนังสีดำคาดด้ายสีดำแบบนี้ทั้งคันเลยนะคะลูกค้าและที่สำคัญนะคะสำหรับเบาะคู่หน้าคันนี้นะคะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะลูกค้าสำหรับทั้งสองข้างเลยนะคะเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งสองอันเลยเนาะคันนี้เบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้าเลยเดิมโรงงานเลยนะคะลูกค้าสามารถปรับ กดปรับง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะคะนี่อย่างนี้เลยเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ แบบนี้เลยเลื่อนเข้าเลื่อนออกเป็นไฟฟ้าแบบนี้ได้เลยนะคะคือออปชั่นครบมากๆสำหรับคันนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะมาพร้อมพวงมาลัยนะคะที่เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้เลยนะคะลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญมาพร้อมถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะคะ คันนี้ก็จะมาพร้อมกระจกมองข้างเป็นระบบปรับแล้วก็พับไฟฟ้าคันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะลูกค้าและก็ที่สำคัญนะคะสำหรับคันนี้พวงมาลัยจะมาพร้อมพวงมาลัยที่เป็นตัว Paddle Shift ด้วยนะคะลูกค้า สำหรับออปชันเขาคือเยอะมากๆแล้วก็ ที่เรือนไมล์นะคะของเขาก็จะมาพร้อมเรือนไมล์ก็จะแจ้ง ความร้อนของตัวรถเนาะรอบเครื่องแล้วก็ความเร็ว แล้วก็จะมีตัวขีดน้ำมันแล้วก็จะแจ้งด้วยว่าภายนอกอุณหภูมิกี่องศาตอนนี้แล้วก็ เลขไมล์นะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 85,509 กิโลนะคะลูกค้านี่ที่ขึ้นเป็นรูปรถออกขึ้นมาแบบนี้เป็นสีแดงสีแดงนี่คือเราเปิดไว้นะคะตอนนี้คือเขาจะแจ้งเตือนด้วยนะว่าประตูเราเปิดไว้ตอนนี้คือเราเปิด ประตูฝั่งไหนที่ยังปิดไม่สนิทหรือว่า กับฝากระโปรงด้านหน้ายังปิดไม่สนิทก็จะขึ้นเป็นสีแดงๆแบบนี้เลยนะคะ คือออปชั่นครบมากๆมาดูที่ระบบเครื่องเสียงกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้ระบบเครื่องเสียงของเขาก็จะมาพร้อม CD แบบนี้เลยนะคะลูกค้า เครื่องเสียงก็จะมาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้นะคะแล้วก็สามารถ เชื่อมต่อ CD MP3 ได้วิทยุ AM FM ได้แล้วก็เสียบ USB iPod Bluetooth ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญสำหรับคันนี้ก็มี AUX มีเสียบสาย AUX ได้ด้วยนะคะแล้วก็ระบบแอร์ของเขาก็จะเป็นระบบแอร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะเป็นระบบแอร์ AC ออโต้แบบนี้เลยนะคะมาถึงระบบเกียร์ของเขาเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะมาพร้อมระบบเกียร์ที่เป็นระบบเกียร์ออโต้มาพร้อมระบบขับเคลื่อน2ล้อนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่ลูกค้าเห็นตรงนี้นะคะ ตรงนี้นี่คือสามารถ วางโทรศัพท์มือถือชาร์จได้เลยนะคะ ลูกค้าแค่วางโทรศัพท์แปะลงไปแบบนี้จะชาร์จได้เลย ก็จะเป็นกลุ่มพวกตระกูลโทรศัพท์ที่สามารถวางชาร์จได้นะคะ ที่มีแบบว่าสามารถรองรับแท่นชาร์จได้นั่นเองนะคะ ลูกค้าก็สามารถวางชาร์จได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้ก็คือช่องเก็บของอะไรก็คือเยอะมากนะคะ ลูกค้า ออปชั่นคือเยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าโอเค ภายในและภายนอกตัวรถก็คือสวยมากๆ เดี๋ยวเราไปชมที่ห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ จะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ มาถึงเครื่องยนต์รถของเรากันแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ลูกค้าเป็นเครื่อง 4 สูบ 1,998 ซีซี 167 แรงม้านั่นเองนะคะสำหรับเครื่องยนต์ Camry Extremo คันนี้ของเรานะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ก็คือเป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยนะคะ เป็นเครื่องจากศูนย์เดิมๆโรงงานเลย ไม่เคยผ่านการแต่งเครื่องยนต์ใด ๆ มาก่อนเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ก็จะมีตัว ค้ำฝากระโปรงจะเป็นตัวโช้คนะคะ เป็นโช้คคู่หน้าเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมตัวระบบช่วยเบรกระบบเบรก ABS ด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็คันนี้ก็คือ ด้านข้าง ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็คือยังเดิมโรงงานเลยนะคะ พวกรอยเม็ดอาร์ค QC ก็คือยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็ตัวฝากระโปรงของตัวรถก็ยังเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ดูสังเกตได้จากรอยเม็ดอาร์ค QC โรงงานนะคะ แล้วก็ตัวแผ่นกันความร้อนหน้าห้องเครื่องก็คือยังเดิมโรงงานเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าสวยถูกใจลูกค้ากันบ้างไหมคะ กับเจ้าตัว TOYOTA Camry 2.0 G Extremo คันนี้นะคะ เป็นระบบเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ ลูกค้าเป็นรถปีคศ 2015 หรือว่าจดปีพศ 2559 นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเปิดขายของเรานะคะ เราเปิดขายเพียงแค่ 599,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้โปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ ลูกค้าฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดค่าโอน ต่อป้ายภาษีพรบให้เป็นปีปัจจุบันนะคะ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือบนท้องถนนฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยด้วยนะคะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะสำหรับคันนี้ยังมีบริการทำสัญญาได้ทั่วไทยส่งมอบรถได้ทั่วประเทศเช่นกันนะคะ ที่สมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราที่นี่ที่เดียวเลยนะคะสำหรับคันนี้ราคา 599,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ โปรโมชั่นพิเศษเลยดอกเบี้ยลดโดนใจเพียงแค่ 2.99% ต่อปีเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าออกรถ0บาทฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 9,200 บาทเท่านั้นผ่อนคงที่ตลอดอายุสัญญา 7 ปี 84 งวดด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้และรถสวยๆ แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0812386699 นะคะสำหรับเบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์โดยตรงได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปบีก็ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องสมยงคาร์เซ็นเตอร์ของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบีจะมีรถดีๆ สวยๆ คันไหน แล้วก็คุ้มค่านะคะ มาแนะนำและมานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้คลิปนี้บีก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ